สวัสดีค่ะ ทุกท่านนะคะที่มารับชมช่องกดชาพีวันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ สมาชิกทุกท่านนะคะ เพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะกดชาก็ มา ทำคลิปดีๆนะคะนำมาฝากนะคะ หากว่าช่วงนี้นะคะก็จะเข้าสู่ในเรื่องของ จันทรุปราคาใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเงามืดนะคะ ในช่วงเวลากลางคืนนะคะ หรือว่าบางทีนะคะเรารู้สึกว่าเราอยากจะทำบุญ หรือว่าเราอาจจะยังไม่สะดวกทำบุญตรงนี้นะคะกดชาก็ขอแนะนำนะคะ เป็นบทสวดมนต์สั้นๆนะคะ ง่ายๆ แผ่อุทิศบุญกุศลนะคะ ให้กับผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็เจ้ากรรมนายเวรของเราได้ด้วยนะคะ เป็นบทพระมหาจักรพรรดินั่นเองค่ะ พระมหาจักรพรรดินี้นะคะ เป็นบทสวดที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ แล้วถือว่ามีพลังครอบจักรวาลเสริมบารมีทั้งทำให้ชะตาชีวิตเราดีขึ้นนะคะ ปฏิบัติธรรมได้เร็วขึ้นค่ะ เป็นการเพิ่มบุญให้กับตัวเราเองด้วย ทั้งยัง เคล็ดในการปรับภพภูมิให้กับผู้ล่วงลับและเจ้ากรรมนายเวร ดังนั้นนะคะ พระคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยเป็นพระคาถาที่ได้แรงบันดาลใจมาจากชมพู ปฏิสูตรนะคะ ในตอนที่พระพุทธเจ้านะคะ ทรงเนรมิตพระองค์เป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบ ทิติพยานะคะ ชมพูบดีพระมหากษัตริย์ผู้มากด้วย อิทธิฤทธิ์โดยผู้ที่รจนาพระคาถาบทนี้นะคะ คือหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยนั่นเองแห่งวัดสะแกจังหวัดอยุธยาค่ะ หลวงปู่ดู่ค่ะ ผู้เป็นดั่งร่มโพ ท่านนะคะ ได้สร้างบุญบารมีมอบความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ลูกศิษย์ทั่วทุกชนชั้นอย่างไม่มีประมาณ ตามแนวทางแห่งพระศรีอริยเมตไตรโพธิสัตว์ และหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด ซึ่งพระคาถานี้เป็นคาถาหลักที่หลวงปู่ดูนะคะ ท่านได้ใช้ในการรวมบารมีแผ่เมตตาช่วยเหลือภพภูมิทั้งหลายทั้งสามแดนโลกธาตุและใช้ในการอธิษฐานจิตปลุกเสกพระเครื่องทุกชนิดของท่านค่ะ โดยท่านได้ถ่ายทอดความรู้ทั้งหลาย รวมทั้งพระคาถามหาจักรพรรดินี้ไว้ให้แก่ลูกศิษย์ผู้เป็น หน่อโพแก้วต้นใหม่ที่ทำหน้าที่สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่ลูกศิษย์ในรุ่นหลังต่อไป อีกด้วยค่ะ คือพระอาจารย์วรงคต วิริยะทโร หรือหลวงตามานั่นเองแห่งถ้ำ เมืองนะ คาถามหาจักรพรรดินะคะ นั้นเป็นคาถาที่รวมพุทธคุณครอบจักรวาลที่มีพลานุภาพมาก ช่วยปรับในเรื่องต่างๆนะคะ จากร้ายให้กลับกลายเป็นดี หรือจากสิ่งที่ดีอยู่แล้วก็ยิ่งทำให้ดียิ่ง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 ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ ที่รอบๆตัวเรานะคะ เพื่อปรับภพภูมิ ให้ เขาสูงขึ้น ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานไม่ว่าจะอยู่ที่ใดก็ตามในบรรดา บ้านตามถนนตลาดหรือที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยๆ ก็สามารถทำให้เขาเหล่านั้นได้ทั้งสิ้นค่ะ หากเรานะคะได้อยู่ใน เขาเรียกว่า อะไรลูก กำลังจะท่องอยู่ หากเรานะคะได้อยู่ณที่แห่งใดก็ตามนะคะ หากต้องการเชื่อมบุญนะคะ เพื่อการปรับภพปรับภูมิส่งวิญญาณ แก้ภพภูมิในบริเวณนั้นนะคะ ก็ให้กำหนดจิตนะคะ แล้วสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดินะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ โดยวิชาเนี้ย เราสามารถจะทำได้แม้เรายังไม่มีตาทิพย์ดังเช่นพระอริยสงฆ์ ไม่อาจเห็นรูปกายของเราโอปปติกะที่อยู่ต่างภพภูมิก็ตามค่ะ ขอเพียงแค่จิตเราเนี่ยมีความใสสะอาดมากพอ และน้อมจิตนั้นไปด้วยความเป็น บุญเมตตาและหวังดีต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย การแผ่บุญครอบบุญนี้นะคะ สามารถใช้กับ คนที่เรามีความปรารถนาหวังดีได้ด้วยหรือแม้กระทั่งกับศัตรูที่เราจะเปลี่ยนให้เขาเปลี่ยนกลับกลายเป็นมิตรก็ได้เช่นกันนะคะ ขอให้นึกถึงความดีของพระพุทธเจ้าไว้เป็นการทำใจ ให้ทรงอยู่ในคุณงามความดี มีพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตา อุเบกขาเป็นที่พึ่ง การไม่ถือโกรธผู้ใดมีแต่ความหวังดีเป็นการทำใจให้สว่างเมื่อใจเราสว่างฉันใด ย่อมกลบความมืดได้ฉันนั้น บทพระมหาจักรพรรดินะคะ สามารถสวดได้ทุกเวลาไม่ว่าจะเช้าเที่ยงเย็นหรือค่ำ โดยในช่วงค่ำเวลาที่คนนิยมกันมากที่สุดก็คือช่วงค่ำค่ะ เนื่องจากเป็นเวลาที่ทั้ง3แดนโลกธาตุคือสวรรค์ มนุษย์ภูมิ นรกและภพภูมิต่างๆ เปิดเชื่อมถึงกัน ซึ่งเมื่อมีผู้สวดพร้อมกันมากเท่าไรก็จะยิ่งมีกำลังมากขึ้น แต่ถ้าหากใครไม่สะดวกนะคะ ก็สามารถ เลือกสวดเวลาที่เราสะดวกได้เลยค่ะ สำหรับจำนวน บทสวด คาถามหาจักรพรรดินะคะ หากเป็นช่วงเช้าเที่ยงและเย็นมักสวดเป็นบทสั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่ตั้งนะโม3จบแล้วสวด บทพระมหาจักรพรรดินะคะ ให้ครบ9จบ หรือว่าตามเลขมงคลเพื่อเสริมความสิริมงคล แต่ถ้าหากว่าเป็นช่วงค่ำ จะสวดบทยาวและสวดตามกำลังวันดังนี้ค่ะ วันอาทิตย์นะคะ 6 จบค่ะ วันจันทร์ 15 จบ วันอังคาร 8 จบค่ะ วันพุธ 17 วันพฤหัส 19 วันศุกร์ 21 และวันเสาร์ 10 จบค่ะ นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะสวดก็ต้องคาถาบูชาพระก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งนะโม3จบนะคะ แล้วก็บทสวดต่อไปคือสวดไตรสรณคมนะคะ แล้วก็อาราธนาศีล5นะคะ แล้วก็ตามด้วยคาถาบูชาหลวงปู่ทวดนะคะ คาถาบทสวดบูชาหลวงปู่ดู แล้วก็บท ขอขมาพระรัตนตรัยค่ะ แล้วค่อยสวดบทพระมหาจักรพรรดินะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็คำอธิษฐานจิตนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราสามารถแผ่กุศลปรับภพภูมิให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะคะ สามารถนะคะ search เข้าดูข้อมูลที่ Google ได้เลยนะคะ วันนี้กชาก็ขอ นำคลิปดีๆนะคะ ฝากไว้เท่านี้นะคะ หวังว่านะคะ คลิปนี้นะคะคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ต่อเพื่อนๆพี่ๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ที่มารับชมรับฟังนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมสวดมนต์นะคะ บทพระมหาจักรพรรดินะคะ แผ่เมตตานะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้เป็นบทที่ดีแล้วก็เสริมจิตใจเราให้แข็งแกร่ง แล้วก็แผ่บุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของเรา ภูตผีปีศาจนะคะ ปรับภพภูมินะคะ โดยใช้บารมีของหลวงปู่ดู พรหมปัญโยนะคะ ปรับภพภูมิให้เขาได้เห็นแสงสว่าง มันเหมือนกับการส่งกระแสจิตไปให้พวกเขานะคะ ได้มองเห็นทางสว่างนะคะ พ้นความทุกข์นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ